ดูด่วนมันแน่ ทีมชาติไทยดวลฟิลิปปินส์วันนี้อิชิอิสั่งลุย ชนะเท่านั้นแถมเล่นต้องสนุกเพื่อเข้าชิงแชมป์คิงคัพ 11 ตัวจริงเดือดแน่นอน ขณะที่ดราม่าหนักตอนนี้อินโดไม่ทน ออกมาด่าผู้ตัดสินยับเกมเสมอบาเรน บอกเป่าได้โคตรลำเอียง เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับ ผมขอไปเก็บตกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 18 ทีมสุดท้ายกันหน่อย เมื่อค่ำคืนนี้ผมไปบรรยายในเกมบาเรนเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย เกมนี้บอกเลยว่าโคตรจะดราม่าครับคุณผู้ชม เสมอกันไปด้วยสกอร์ 2-2 ทีมที่เซ็งที่สุดก็คืออินโดนีเซียครับ เกมในอินโดนีเซียเนี่ยจัดผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยว ที่ค้าแข้งจากยุโรปเนี่ยลงเล่น 10 คนด้วยกัน มีนักเตะที่เป็นอินโดแท้ๆเนี่ยลงคนเดียวคือเบอร์ 10 มาเจอกับบาเลน คือครึ่งแรกวิ่งใส่กันเยอะมาก บาเลนวิ่งบีบใส่อินโด คือก่อนที่อินโดนีเซียจะตั้งเกมได้เนี่ยบาเลนเนี่ยมีโอกาสเยอะมาก แล้วก็นำไปก่อนจากฟรีคิกสวยๆนะครับ ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยคือชื่อชั้นนักเตะเนี่ยโหมาจากทเวนเต้ มาจากสโวล มาจากเวเนเซีย มาจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ คือมาจากลีก top ๆทั้งนั้น แต่การเล่นร่วมกันยังมีปัญหานะครับ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นร่วมกันได้ไม่กี่เกม แต่คุณภาพเนี่ยนักเตะได้ จังหวะจบสกอร์เนี่ยคม อยู่ดีๆก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับ จากโอรัตมันเจียนในช่วงท้ายครึ่งแรกก็เสมอกันครึ่งแรก 1-1 ครึ่งหลังเห็นได้ชัด บาเลนแรงหมดครับคุณผู้ชม ไปใช้พละกำลังเยอะ และอินโดนีเซียเนี่ยเก็บทีเด็ดไว้รอหลายคนเลยนะครับ ทั้งไลเดอร์ ทั้งเมเซลินโยใช่ไหมชินตยังก็มีการแก้เกม และสุดท้ายเนี่ยก็มาได้ประตูนำ2-1 คนนี้เล่นดีกองหน้า ราเฟลสตรายิง อินโดนีเซียดีกว่า แต่ฟุตบอลไม่ได้ลูก 3 มันก็ส่งผล อินโดมีโอกาสที่จะปิดเกมนี้ได้ แต่ก็ทำไม่ได้นะฮะเห็นได้ชัดว่าพอใช้นักเตะที่เป็นอินโดแท้ๆเนี่ย ผมว่าศักยภาพยังต่างกับพวกลูกครึ่ง โหลูกครึ่งอินโดเนี่ย หลายคนเนี่ยดูดีเลย เกมรับเนี่ยอีเซตฮิลเกอร์โหแข็งมาก แต่พอส่งอินโดนีเซียที่เป็นแบบที่ค้าแข้งในลีกมา เห็นได้ชัดว่ามาตรฐานต่างกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยพอปิด ลูก3ไม่ได้ก็โดนนาทีสุดท้ายครับบาเลนตีเสมอ2-2 จริงๆอินโดนีเซียถ้าเกมนี้ได้3คะแนนเนี่ยพวกเขามองถึงการไปบอลโลกได้เลยนะเขาจะมี5คะแนนแล้วขึ้นไปเป็นที่2ของกลุ่มครับคุณผู้ชมและที่2เนี่ยมันไปบอลโลกอัตโนมัติและเกมต่อไปอ่ะเขาเจอกับจีนไง มีโอกาสเก็บ3คะแนนอีกอ่ะโอ้โห แล้วฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกาเนี่ย เขาเล่นในบ้านเจอญี่ปุ่นเจอซาอุกระแสน่าจะคึกคักแต่ปรากฏว่าเสียหายมากนะครับพอไม่ได้ลูก3แล้วมาตีเสมอเป็น2-2เนี่ยทำให้อินโดนีเซียเนี่ยอยู่อันดับ5เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมมีอยู่3คะแนนก็ตามหลังออสเตรเลีย ตามหลัง ทางฝั่งของบาเลน แล้วก็มีในส่วนของญี่ปุ่น เสียหายจริงๆแล้วมันมีดราม่าผู้ตัดสินชาวโอมานที่เป่าเกมเนี่ยคือทดเวลาบาดเจ็บเกมเนี้ยมัน6นาทีแต่เขา เกินก็ ให้เกินมารวมๆแล้วเนี่ยก็ทดไปประมาณ10นาทีด้วยกันนะครับดราม่าหนักพอบาเลนตีเสมอเนี่ยโอ้โหสตาฟอินโดนีเซียเข้าไปด่าผู้ตัดสินเนี่ยทนไม่ได้จนโดนใบแดงแล้วก็กระแสในโซเชียลโอ้โหแฟนบอลอินโดนีเซียออกมาถล่มผู้ตัดสินโอมานคนนี้ยับว่าเป่าลำเอียงเป่าทดจนกว่าจะยิงได้โดนยับมากคืออินโดนีเซียมองว่าไม่แฟร์สำหรับเขาเพราะจริงๆมันควรจะจบตั้งแต่ทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่6แต่ผู้ตัดสินให้โอกาสบาเลนเยอะเกินไปประมาณนี้ล่าสุดหลังจบเกมชินแตยังครับโค้ชอินโดนีเซียทนไม่ได้ฟิวขาดออกมาด่าผู้ตัดสินยับเขาบอกว่า ผู้ตัดสินคนนี้เป่าลำเอียงมาก จริงๆมันทดเวลาแค่6นาทีทำไมถึงทดเพิ่มไปถึง9นาทีแทนที่จะเป่าให้หมด เขาเสียความรู้สึกกับผู้ตัดสินคนนี้เลยนะประมาณนี้เลยครับเรียกได้ว่าอินโดไม่ทนออกมาด่ายับก็ไม่แปลกใจหรอกครับคุณผู้ชมเพราะ จาก3เหลือ1อ่ะ มันคนละเรื่องนะความรู้สึกมันคนละเรื่องอ่ะจริงๆโอ้แต่ดูอินโดใช้พวกลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรประมาณนี้ต้องยอมแล้วว่ายกระดับทีมได้เยอะจริงๆโดยเฉพาะจังหวะจบสกอร์มันจบคมมากเมื่อคืนมันมากนะครับก็เดี๋ยวรอดูนัดหน้าเจอจีนชี้วัดเลยว่าจะยังได้ลุ้นต่อหรือเปล่าสำหรับอินโดนีเซียเพราะจีนแพ้รวดมาหมด ไม่มีสักคะแนนถ้าอินโดบุกไปชนะจีนถึงบ้านได้เนี่ยโอ้โหก็ ยังพอได้ลุ้นอยู่เล็กๆก็สนุกครับ มันมากเมื่อคืนนี้ทาง BG Sport ใครดูอยู่รายงานตัวคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยโอ้โหเดือดมากจริงๆนะครับอ่ะจบเรื่องราวบอลโลกรอบคัดเลือกญี่ปุ่นชนะซาอุนะ แล้วก็ออสเตรเลียเอาชนะจีนจีนเนี่ยอาการหนักมาก ไปพูดถึงฟุตบอลคิงคัพในช่วง เย็นวันนี้ครับคุณผู้ชม 2 คู่ที่จะลงสนามนะครับซีเรียเจอทาจิ 4:30 นแล้วก็ทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์ 2 ทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะครับอย่าลืมติดตามรับชมมันแน่นอนนะครับทีมชาติไทยของเราอย่างที่ผมรายงานไปอยู่ตลอดตอนนี้กระแสในทีมเนี่ยทุกคนฮึกเหิมที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองเพราะเป็นนักเตะสายเลือดใหม่เยอะ คือการที่จะคว้าแชมป์คิงคัพได้มันก็ไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมเพราะคู่ต่อสู้ที่มาเนี่ยมันมี ranking ฟีฟ่าเป็นเดิมพันเขาก็มาแบบจัดเต็มทั้งฟิลิปปินส์ทาจิซีเรีย แต่นักเตะสายเลือดใหม่ของทีมชาติไทยต้องการเป็นแชมป์คิงคัพเพื่อจะเป็นการสร้างความมั่นใจเช่นเดียวกับอิชิอิเพื่อจะเป็นการต่อยอดสร้างนักเตะสายเลือดใหม่เพื่อลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพลุ้นเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับการฝึกซ้อมอิชิอิเขี้ยวหนักคือจังหวะจบสกอร์ต้องคมครับนี่คือปัญหาที่มีมานานสำหรับทีมชาติไทย อิชิรู้แล้วจึงแก้ไขปัญหาด้วยการซ้อมยิงเยอะๆเช่นเดียวกับซ้อมยิงจุดโทษเผื่อไว้ เผื่อมันออกเสมอไงเพราะฟุตบอล90นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่อิชิอิพูดไปแล้วนะครับต้องชนะในเกมและที่สำคัญต้องเล่นให้สนุก entertain แฟนบอลเพราะเชื่อว่าเกมนี้แฟนบอลจะเข้ามาชมกันเต็มความจุที่สนามตินอย่างแน่นอนนะครับก็คือทุกคนตอนนี้โฟกัสในเกมนี้มากๆมันแน่นอนนะครับขณะที่11ผู้เล่นตัวจริงก็น่าจะออกมาเป็นชุดนี้ประตูเป็นปฏิวัติซ้ายเนี่ยเป็นสัสลักษณ์ขวานิโคลัสมิเคลสันคู่เซนเตอร์เอเลียสคู่โจนาธานแดนกลางวิรเทพวิเดเชอร์แนวรุกเนี่ยมี ในส่วนของเอกนิษฐ์ปีกซ้ายมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นชนาธิปส่วนปีกขวาเนี่ยลุ้นกันว่าใครจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนระหว่างสุพนัทหรือเจริญศักดิ์หน้าเป้าเนี่ยน่าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดนะครับอิชิกระตุ้นปลุกเร้าเป็นอย่างดีรอดูนะครับสถิติของทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์5เกมหลังสุดทีมชาติไทยไม่แพ้ดูดีกว่าเยอะชนะได้ถึง3แล้วก็เสมอ2เกม คือฟิลิปปินส์จริงอยู่ที่เขาจะมีนักเตะที่มาจากยุโรปมาจากต่างประเทศเยอะแล้วก็เล่นในไทยลีกทีม top ๆทั้งนั้นแต่ปัญหาของฟิลิปปินส์ในแต่ละยุคเนี่ยคือเขาเปลี่ยนนักเตะในแต่ละเกมเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาฝึกซ้อมปัญหาก็คือจะเล่นไม่ค่อยเข้ากันเนี่ยทีมเวิร์กฟิลิปปินส์เนี่ยมีปัญหาชื่อชั้นผู้เล่นไม่เป็นรองครับ ผมว่าทีมชาติไทยทีมเวิร์กโอเคกว่าก็มีโอกาสที่จะชนะได้ในเกม90นาทีในมุมมองผมนะครับอย่างที่บอกว่าการคว้าแชมป์คิงคัพการสร้างผลงานให้ดีมันส่งผลหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรกคืออย่างที่บอกว่าถ้าคว้าแชมป์ได้ กระแสทีมชาติไทยคึกคักนักเตะได้รับความมั่นใจ และที่สำคัญคือ ranking ฟีฟ่ามีโอกาสขึ้นไปถึงอันดับ96ของโลกครับตอนนี้เราต้องพยายาม ทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นไป ranking ฟีฟ่าให้ดีที่สุดนะครับ รอดูแล้วกันสนุกแน่นอนวันนี้มีนัดกัน 2 ทุ่มนะครับ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเดือดแน่ แล้วก็หลังจบเกมเจอกันได้เหมือนเดิมทางสยามสปอร์ต ผมก็จัดรายการ สนุกแน่นอนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ เชื่อว่าจะเป็นเกมที่ 5 ดาว และผมคิดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสชนะได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับอ่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แนะนำนี้เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ